ข้าพเจ้าผู้นับถือพระพุทธศาสนา ขอน้อมอาราธนาบารมีรวม แห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคต ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิ สูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุด ขอสรรพสัตว์ มนุษย์ เทพเทวาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร 31 ภูมิ ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงรับมหากุศลผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำ และสร้างสะสมบำเพ็ญมาแล้ว ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ โดยถ้วนทั่วทุกตัวตน ทุกคน ทุกท่าน ทุกพระองค์เทอญ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อะหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อะหังอภยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อะหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ภเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนี้เทอญ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครู อุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครู อุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้า ชื่อ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการทำบุญในวันนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินแก่ท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าจะด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำในครั้งนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้า ชื่อ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินแก่ผู้ใดก็ตาม ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าจะด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ข้าพเจ้าได้สำนึกแล้ว ขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย ขอให้กรรมตัดขาดจากกัน และกรรมอันใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมนั้นทั้งหมด ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญในทุกถิ่นสถาน ดำรงตนตั้งมั่นอยู่ในคำสอนที่ดีงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าได้ตกไปสู่ทุคติอบายภูมิ ขอแม่พระธรณี แม่พระคงคา เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอจงช่วยเป็นทิพยานในการทำบุญ สวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตา อุทิศบุญกุศล และจงช่วยนำบุญกุศล นำส่งแก่ผู้ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ โดยเร็วที่สุดด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ